บรรยากาศดีมากเลยครับ สวัสดียามเย็นครับผม หลังจากกลับจากแหลมฉบัง มาลุยกันต่อ กับเบ็ด ยี่สิบ ยี่สิบห้าหลังได้มั้ยเนี่ยประมาณยี่สิบห้าหลังได้มั้ย ผมใช้เหยื่อแมงกะชอนนะครับ ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ ลองดู ข้าวเพิ่งจะเกี่ยวออกเขาเกี่ยวข้าวไปแล้วครับ บ้านผมเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ แถวบ้าน เอฟ ซี เกี่ยวข้าวยังก็ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่นี่เกี่ยวข้าวครับ ฝั่งนู้นยังไม่เกี่ยวครับฝั่งนู้นนะ นู่นบ้านนู่นครับไฟแดงๆขาวๆนู่นนู่นนู่นครับ ไปลองดูเผื่อฟุกครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะแต่ปลามีแน่แต่มันจะกินเบ็ดเราหรือเปล่าวะ หลังแรกไว้ตรงนี้นะครับ เหยื่อดิ้นดีกันนะ หลังที่สองครับ คนละฝั่งทางกันนะ ปักหาที่ปักไม่เจอ โอเค ตรงนี้แล้วกัน ปักยากนะ ผมปักให้ดูหลังนี้สุดท้ายนะครับ หลังที่ห้า เดี๋ยวผมจะปักไว้เลยมันจะ เสียเวลาครับ โอเคครับ โอ้วิ่งดีจริงๆขออนุญาตปักไปเรื่อยนะครับเนี่ยจะปักตรงนี้ยาวไปนู่นครับ ฝั่งนู้นนา อันนี้ก็นาอันนี้เกี่ยวข้าวไปหมดแล้วครับเนี่ย เหยื่อหมดแล้วครับ เบ็ดเหลือเพียบเลย เหลือเป็นสิบแบบ ปักไปได้ยี่สิบมั้ง ไปเดินกลับเพื่อผูได้ตัว เหยื่อหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวหาเหยื่อใหม่ครับ เดินกลับมาครับ ผมได้ยินเสียง เบ็ดคันนี้จมครับ ไม่รู้ติดเปล่านะ ได้ยินเสียงทีพวดทีหนึ่ง ดูกันครับ โอ้ย ลากลงมาเฉยครับ มาครับหาเหยื่อต่อครับ หาเหยื่อต่อ ไปครับได้แล้วมาดูเบ็ดครับ ได้แมงกะชอนไม่กี่ตัวลมมันแรงครับ แมงกะชอนไม่เข้าเลย ไปออกไปดูดิ ไม่รู้นะทั้งหมดปักเบ็ดยังไม่ถึงยี่สิบหลังเลยครับสิบเก้าหลังได้มั้ง ไปไปลุ้นกันมันจะได้ตัวไหม ดู เปิดไม่ได้เลยครับ ไปไปดูหลังแรกนะครับ หลังแรกเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยมีอาการด้วยหลังแรก อุ้ยอุ้ยดึง โอ้ยแต่ที่ใส่ไม่มีครับ มีอาการครับมีอาการครับ โอ้มีตัวครับมีตัวสิครับ นี่ไง มัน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  อ้าวหลังแรกก็ได้ตัวแล้วครับ ปลดปลาครับ ไป หลังต่อไปครับ หลังแรกก็โดนซะแล้ว หลังที่สอง โอ้ยเหยื่อหาย เกี่ยวเหยื่อครับ <coughs> ไป ต่อไปเรื่อยครับ ผมไม่สบายนะเสียงเปลี่ยนเลย ไม่รู้ปากตรงไหนบ้างไม่รู้งงหมดแล้ว ผมจะดูทุกคันนะครับเบ็ดแค่ยี่สิบเอง เอา อันนี้อยู่เหมือนเดิม อันนี้เหยื่อหายครับ เกี่ยวเหยื่อแป๊บนึงครับ โอ้โหทางไป อย่างรกเลยครับ หญ้ามันสูง อยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้ เอา ออกมา ตรงนี้ผมว่าผมปักเบ็ดไว้ตรงนี้ เบ็ดหายอะ ไป อุ้ย อันนี้หลุดครับเหยื่อหายครับเกี่ยวเหยื่อครับผมไป ไปเรื่อยๆครับ อันนี้นะ อันนี้มีตัวครับ แต่ปลาไม่โตครับ อืม พอได้อยู่ครับนี่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ ปลดปลาครับผม ไป เอา มีแต่ไซส์นี้ครับโอ้ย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  มีแต่ไซส์นี้ครับ ไซส์กำลังแซบไซส์กำลังแซบไซส์กำลังแซบสวยเนี่ยหมานครับหมานหมาน แต่แถบนี้ไม่มีปลาโตครับ ไม่มีปลาตัวใหญ่อะ แต่ก็ตัวสวยนะ ได้อยู่ เอา จังหวะ เหมือนเดิมครับ เนี่ย มันก็ยังมากินเนาะ ปลาหมอ โอ้ย ปลาหมอกินแมงกะชอนเฉยเลย เอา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  ไหนก็ติดแล้วก็เอาแล้วครับดูหมดแล้วครับหลังสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเดินกลับดูก่อนครับ โอ้ย ปลาไม่โตครับ แต่ก็สวยอยู่ครับ มันไม่เหมือนแถวมุมนู้นครับ แถวหลังบ้านน่ะมีแต่ตัวใหญ่ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ ไปฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนี้เหมือนไม่ work ปะ ดูกลับครับ เดินกลับมาครับ ตรงสระมีน้ำไหวๆครับ มีตัวครับมีตัวครับ มีตัวครับตัวสวยด้วยครับ ตัวสวยด้วย โอ้สวยด้วยครับ นี่ไงครับ นี่ ตัวสวยด้วยครับแต่เหยื่อหมดครับ เอาไปทั้งเบ็ดนี่ครับ เหยื่อหมด มานมันมันครับ นี่ครับ ปักเบ็ดแค่ยี่สิบคันครับ ถือว่ามันอยู่ครับได้หลายตัวอยู่ กลับแล้วครับพรุ่งนี้ว่านใหม่ พรุ่งนี้มาดูครับ เบ็ดที่เหลือครับ โอ้ย ปักไม่หมดครับ ไป พรุ่งนี้เช้าลุ้นกันใหม่ครับ สวัสดียามเช้าครับผม ออกมาดูเบ็ดครับ ดูจะมีตัวไหม <coughs> คือได้เป็นหลายตัวตัวไม่โตครับ ไปดูเบ็ดนะครับ ดูหลังแรกครับ เหมือนฝนจะตกครับฝนไปปล่อยหน่อย อุ้ย หลังแรกไม่มีอะไรเลย หลุด หลังนี้ก็หลุด เหยื่อหายหมดเลยครับ โอ้ยไม่ได้เรื่องมั้ง เช้าเช้าเนี่ย เช้าจะมีตัวไหมเนาะ เดี๋ยวเก็บทีเดียวครับเดินกลับ อย่างลกเลย มีตัวไหมเนาะเช้านี้ เฮ้ย อะไรวะ อุ๊ยมีตัวครับตายแล้วมั้ง โอ้ย ตายยัง ตายแล้ว นะครับ อุ้ยยังครับยังไม่ตาย อ้าว อุ้ยกินจะลึกเลย ปลดปลาครับ ไปดูหลังต่อไปครับ ไม่อยากจะเดินมาตอนเช้าเนี่ย เปียกแฉะหมดเลย ลืมใส่รองเท้าด้วย อุ๊ยอันนี้แหละจมจม อันนี้แหละจมจม โอ้ย จมเฉยๆปักเบ็ดไม่ถึงยี่สิบหลังเลย จะได้ตัวไหมเนาะ เดี๋ยวได้ตัวหนึ่งแล้วครับ นี่ก็เหยื่อหายครับ หอยเชอรี่กินหมดแล้วมั้ง เก็บอันนี้ ไปดูไปเรื่อยครับ จะหมดแล้ว เช้านี้มีตัวเดียวเหรอวะ อ๋อ ไหนอีก อยู่นี้ไม่ได้ปักเหรอ อยู่ไหนอีก นี่ก็เหยื่อหายไป ไปไปเรื่อยเอ้ยอุ้ยอันนี้มีตัวครับ มีตัวครับ ปลาอะไรวะปลาหมอเหรอ โอ้โหปลาหมอยักษ์ ปลาหมอยักษ์ โอ้โห ปลาหมอตัวนี้ ใหญ่ไม่ใหญ่เลยฝ่ามือเลย โอ้โหปลาหมอใหญ่มากครับ กินเป็นกระชอน อันนี้ไม่โดน ปลดปลาครับ ไป ดูไป หลังสุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะ จะตายตัวนะ โอ้ สุดท้ายก็ไม่มีตัว เหลือหมด บรรยากาศยามเช้าท้องนา เมื่อคืนว่าจะมาดูอีกรอบว่าฝนตก ไม่ได้ปักเบ็ดหลายวันครับ เป็นอาทิตย์กว่าครับ อยู่แหลมฉบังหนูนะครับทำงานประจำครับ งานค่อนข้างเยอะครับ ก็ได้กลับบ้านก็ โอ้กว่าจะเสร็จงานครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม